สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยครับ พามาติดตามทีมงาน ท่านสทนกครับกับ แคท สามหนึ่งสอง ดี ครับ เป็นงานทอยครับ หรือว่าพูดภาษาบ้านๆคืองานปากบ่อครับ ขุดแล้วก็เทใกล้ๆส่วนบ้านกรวดนี้รถดำจะเหลือห้าสิบบาทครับ ตรงนั้นก็เป็นรถขุดแล้วก็รถขน เฮ้ยรถขุดแล้วก็รถไถ <laughs> พูดผิดครับต้องขออภัยครับ ราคายืนพื้นน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ปากบ่อโซนบ้านกรวด ตรงนั้นก็แล้วแต่ จะคุยกับเจ้าของได้ครับ ราคาไม่ได้ตายตัวนะครับ ฮะ อ๋อมือใหม่หัดขุดบ่ <laughs> เอ๊ะมือใหม่ที่ไหน นี่ครับบอมแปรดแปรดครับ บอกว่าเปิดกระจกไอ้ปิดกระจกแล้วมองยาก เปิดกระจกขุดเลยครับ โชคดีที่ไม่มีฝุ่นนะ แล้วก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนครับวันนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นอาจารย์วาบครับ ลูกน้องเก่าป๋าตุงครับอาจารย์วาบ วิ่งกันสองคันครับ เป็นรถบริษัททั้งสองคันครับ อ้าว เสียตูดหน่อย โอ้เสียงเหมือนหนืดครับ ทางหนืดทางหนืด สาม หนึ่งสองคันนี้นี่ โอ้ เกือบไม่รอดครับเพราะว่า เจอช่างไปสองสามช่างครับ <laughs> ตอนนี้กลับมาปกติแล้วครับ รักษาอาการไม่ถูกจุดครับ เสียเงินไปหลายแสนครับคันนี้ ตอนนี้กลับมาใช้งานปกติแล้วครับไม่มีควันแล้ว ไม่มีควันไม่มีโหลดครับ ตอนแรกๆที่ซ่อมมานี่ ทั้งโหลดทั้งควันนะครับ คันนี้จัดเก่านอกมาครับ จาก พี เอ็น พี บางนากมที่สามสิบเอ็ดครับ พุงกีนี่ใหญ่มากนะครับพุงกี ใหญ่เกินตัวครับ ส่วนหกล้อนี่จะเป็นเมกานะครับเครื่อง เจ โอ แปด ซี ครับ เดี๋ยวนี้ต้องเล่นเครื่องใหญ่ครับเครื่องเล็กนี่ไม่ไหวครับ วิ่งปากบ่อเจอหนืดๆแบบนี้ไปไม่ได้เลยครับนี่ ถ้าเครื่องเล็กนะครับ ความกว้างของสระก็น่าจะประมาณยี่สิบเมตรครับ อดีตมือหนึ่งของป๋านวมครับ เจ้าบอม เดี๋ยวนี้ย้ายสังกัดครับ มาอยู่กับป๋านก โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ